สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง Trader Journey ครับ เส้นทางการเทรดนะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนนะฮะ ของยอดนักเทรดท่านหนึ่งที่ เริ่มต้นเนี่ยพอร์ตเขาพังไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเขาไม่หมดตัวนะครับ แต่พอร์ตเขาพังหนักเลย หายไปครึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วเขาก็ปรับปรุงตัวเองครับ จนกระทั่งสามารถ ปั้นพอร์ต เติบโตปีหนึ่งได้ถึง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ที่สำคัญนะครับเขามี จุดหนึ่งที่น่าสังเกตมากครับ คือ เขาเป็นคนที่ จริงจังกับการเทรดมากครับ ถึงขนาดที่ว่าครอบครัวเสียเนี่ยนะเขาไม่ร้องไห้นะ แต่พอเขาขาดทุนหนักเขาร้องไห้หนักมากครับ เขาเครียดมาก เขาเจ็บปวดมากครับ คนเนี้ย น่าสนใจไหมครับ คนนี้คือนะฮะ คุณกัจจลาฮะ เป็น เป็นแชมป์ฮะ เป็นแชมป์ Investing Championship นะฮะ ของ ยู เอส Investing Championship นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ปั้นพอร์ตโตได้ถึง แปดร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวให้ลิงก์ในคลิปนะ ถ้าสนใจอยากจะฟังสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับ ก็ต้องบอกนิดนึงว่าเขาเป็นชาวอินเดียนะครับ ถ้าอังกฤษไม่แข็งแรงเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องลำบากเลยนะ บอกตรงนะ แต่ถ้าใครอังกฤษแข็งแรงก็น่าจะเข้าใจความหมายที่เขาพูดนะครับ ผมก็มีสรุปนะครับ ผมก็ไปหาสรุปจากหลายๆที่นะฮะ ไปเจอที่คุณ เอส เอ็ม Trading ครับ ซึ่งเราน่ารู้จักกันดีนะ ผมเอามาพูดบ่อยๆเนี่ย เขาก็รีวิวนะ หลังจากที่ดูคลิปของคุณกัจจลาว่าเขารีวิวได้สามเรื่องคือ เขา รับรู้นะว่าคุณกัจจลาเนี่ยเป็นคนซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็อ่อนแอมากครับ คล้ายๆเขานะฮะ ก็คือว่า ในช่วงยากลำบากนั้นน่ะ คุณกัจจลานะครับในช่วงแรกนะที่เขาพอร์ตพังไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ครอบครัวเสียชีวิตเขาไม่ร้องไห้นะครับ แต่ พอขาดทุนหนักนั้น เขาร้องไห้ครับ เขาเจ็บปวดครับ คนนอกเนี่ยดูเหมือน ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ make sense นะ แต่ แท้จริงแล้วอ่ะ คุณ เอส เอ็ม Trading คนที่ เจ็บปวดกับการเทรดมาตลอดเวลา สิบห้า ปีแรกเนี่ยเขาเข้าใจครับ เขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ ตอนที่ขาดทุนหนักนั้นน่ะ คุณ เอส เอ็ม Trading ก็ร้องไห้ครับ คุกเข่าอ้อนวอนพระเจ้านะ ให้ช่วยเขาหน่อยครับ มันคล้ายผมเลยนะ <laughs> ผมเคยเป็นช่วงหนึ่งนะ ไม่รู้คุณได้อ่านหนังสือที่ชื่อว่าความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทหรือเปล่านะที่ผมเขียนนะ บทหนึ่งมาหมดเลยนะ อย่าเสียเวลาครับ ไหว้พระขอพรให้ให้หลุดดอยครับ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่นหุ้นไม่เป็นนะ ผมทำงาน ผมเคยทำงาน ผมเคยขาดทุนหนักแล้วผมก็ตะเวนครับ ตะเวนขับรถต่างจังหวัดนะ ไปไหว้พระขอพรให้หลุดดอยครับ ไม่หลุดฮะ <laughs> ไม่หลุด แท้จริงแล้วอ่ะ มันอยู่ที่การรับผิดชอบและแก้ไขตัวเองครับ เพราะว่า ผลการเทรดเป็นผลลัพธ์ฮะ มันเกิดจากเหตุครับ ถ้าเราแก้เหตุ ถ้าเราไม่ได้แก้เหตุนะ ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมฮะ เช่นกันครับ คุณกัจจลาเช่นกันนะ คือเมื่อเขารู้ตัวเองว่าเขาเนี่ย เจ็บปวดอาการเทรดมากกับการขาดทุนนะ เขาก็หาทางเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาความจริงอะเริ่มต้นนะ พื้นพื้นเพเขาเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ แล้วก็นักนักสร้างหนังนะฮะ ถ้าคุณ search ออนไลน์ชื่อเขาเนี่ยจะมีฮะ จะมีประวัติว่าเขาเป็นคนทำหนังนะฮะ ทำหนังด้วยครับ แล้วก็เป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ด้วยครับ แล้วก็เขาก็สนใจอยากจะมาเทรดครับ เริ่มต้นเนี่ยเขา swing trade กันครับ swing trade แล้วก็ปรับเปลี่ยนฮะ คือ swing trade เนี่ยขาดทุนยับเยินฮะ ขาดทุนยับเยิน แล้วก็สำรวจตัวเองครับ ว่าแท้จริงแล้วฉันเหมาะกับการ day trade มากกว่านะ ก็เลยเปลี่ยนฮะ เป็นไป day trade แต่ว่า day trade เขานั้นเชื่อไหมครับ เขาได้ไอเดียมาจากหนังสือพี่มาร์คมิเนวินีฮะ ผมเดางี้นะ ผมเดางี้นะ ผมก็ไม่ค่อยชัวร์ คือเขาน่าจะอ่านหนังสือพี่มาร์คนะเป็นแรงบันดาลใจนะ แต่ว่าเขาเอาไอเดียพี่มาร์คไปใช้ swing trade แล้วไม่ work ว่ะ แต่เอาไอเดียพี่มาร์คครับไปใช้การ day trade กลับ work เว้ยได้กำไรครับ เหตุผลได้กำไรเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขานั้น position size ในหุ้นผู้ชนะก้อนโตครับ คือหุ้นผู้แพ้ position size เล็กครับ เพราะว่าเขาออกไวไง แต่ถ้าผู้ชนะเนี่ยนะเขาจะมีการใช้ใช้ margin ด้วย มีการอัด position size ด้วย แต่ทั้งนี้เขาบอกว่านะ คือถ้าเทรดจริงๆอ่ะ โดยที่ไม่แข่งขันเขาไม่ใช้หรอก แต่ด้วยการไม่เขาแข่งขันเนี่ยเขามองว่าไม่มีอะไรเสียนะเขาเลยใช้อัด margin เลย แล้วทำให้เขาปั้นพอร์ตโตถึง แปดร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นี่นี่เป็นเบื้องเบื้องหลังที่ทำให้เขาปั้นพอร์ตเติบโตจากการ day trade นะ คือพอเขาคิดถูกอ่ะ หุ้นที่เป็นหุ้นที่เป็นผู้ชนะเขามี position size ใหญ่ไง มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เรียกว่า positive expectancy ฮะ ก็คือว่าขนาดของของกำไรต้องโตกว่าขาดทุนเสมอครับนะ ยิ่งคุณให้ขนาดของกำไรโตมากเท่าไหร่ และคุณจำกัดขนาดการขาดทุนเล็กเท่าไหร่เนี่ย พอร์ตคุณจะโตอย่างมหาศาลครับนี่ครับ แต่ถึงกระนั้นในช่วงแรกครับ ตอนนี้เขาล้มเหลวจากการจากการ swing trade นะ เขาล้มเหลวเพราะว่าเขา overtrade ครับ แล้วก็เทรดแก้แค้นฮะ วิธีแก้คืออะไรครับ เขาลดจำนวนการเทรดให้น้อยลงครับเขาว่า day trade เนี่ย day trade day trade ที่เขาใช้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เขาจะปีหนึ่งเขาเทรดเป็นแค่ เจ็ดร้อย ครั้งฮะ ถือว่าน้อยนะ เจ็ดร้อย ครั้ง day trade แต่ว่าเป็นการเทรดที่มีคุณภาพมากครับ ซึ่ง เขาใช้หลักการนี้ว่าเขาอดทนครับ อดทนรอคอยหน้าเทรดที่เรียกว่าเป็นเกรด A ครับ A บวก setup ครับ แล้วก็เข้าครับ แล้วก็ถ้ามันใช่นะ ถ้ามันพุ่งนะครับ เขาก็ชอบเทรดหุ้นซิ่งนะ หุ้นซิ่ง day trade แล้วก็อัดครับ อัด position size ครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าเขาก็มีการบริหารความเสี่ยงที่เข้มข้นนะ คือซื้อเขารอหน้าเทรดเกรด A ใช่ไหมครับ แล้วมันจะมีหน้าเทรดที่มันมีขนาดของ downside อะที่แคบครับ คือเขาซื้อเขาซื้อเนี่ยนะ downside สมมุติ downside สามเปอร์เซ็นต์แต่ว่า upside เขาเขาระดับสัก ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ แต่ด้วยความที่ว่าถึงแม้ upside ห้าเปอร์เซ็นต์เขาอัด position size เพิ่มไปด้วยทำให้กำไรที่ได้มาก้อนโตครับ นี่เป็นหลักการที่เขาใช้ครับ แต่ถึงกระนั้นในเบื้องหลังของความสำเร็จของเขานั้นมันคือการบริหารความเสี่ยงที่มีวินัยสูงครับ รอหน้าเทรดที่มีมี upside สูง downside ต่ำ แล้วก็อัด position size เพื่อโอกาสที่ก้อนโตครับนะฮะถึงกระนั้นเขาบอกว่านะ ตัวแปรอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เขาสำเร็จได้มันเรื่องของจิตวิทยาครับ จิตวิทยาคือเห็นเขาโฟกัสนะฮะให้ความสำคัญเรื่องของการทำสมาธิครับ การจดบันทึก เขามีนะ เขาเรียกว่า playbook ฮะ playbook คือมันเป็นการบ้านเราจะเรียกว่าอะไร photobook ใช่ไหมของสาวๆที่ถ่ายรูป Instagram แล้วไปไปไปทำเป็นแฟ้มใช่ไหมแต่กัจจลาไม่ใช่นะครับ เขาบันทึกฮะหน้าเทรดที่มันเป็นเรียกว่า setup ระดับ A บวกครับ แคปหน้าจอแล้วก็เอามาเก็บไว้ playbook ฮะเพื่ออะไรครับ เป็นการ backtest สร้างความมั่นใจเชื่อมั่นครับ แล้วรอครับคือจำไม่จำไม่ขึ้นสมองแล้วรอหน้าเทรดเนี้ยขึ้นมาแล้วก็เข้าครับ นี่เป็น playbook ที่เขาใช้ฮะผมว่ามีประโยชน์นะสำหรับนักเทรดที่อยากจะได้หน้าเทรดที่ที่มันชัวร์นะที่มันเป็นระดับ A บวกต้องทำ playbook ขึ้นมานะฮะนี่คือสิ่งที่คุณกัจจลาทำนะครับและคุณ เอส เอ็ม Trading ก็ก็มีการรีวิวนะ เพิ่มเติมนิดนึงบอกว่านะไอตอนที่จุดเปลี่ยนของของคุณกัจจลาคือมันเป็นความสามารถในการเทรดให้น้อยลงครับ เขาจำได้ไหมว่าตอนแรกที่เขาล้มเหลว ที่เขาขาดทุนพอร์ตพังระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ พอร์ตพังไปครึ่งนึงเพราะว่าเขา overtrade ฮะแล้วก็เทรดแบบแก้แค้น วิธีการแก้ไขคืออะไรครับ หักดิบเลยสวนทางนะครับ จากที่ฉันแพ้เพราะว่าฉันเทรดแก้แค้นฉัน overtrade ฉันเทรดให้น้อยลงครับ แล้วทำยังไงเทรดน้อยลงแล้วจะได้กำไรที่ก้อนโต ต้องรอหน้าเทรดที่มีคุณภาพสูงเท่านั้นครับ สูงยังไงล่ะ สูงก็แบบที่เขาบอกว่าเขาศึกษาจากพี่มาร์คครับ วี ซี พี ครับ ก็คือหน้าเทรดที่มีขนาดของ downside เล็กกว่า upside ครับ ถ้าคุณศึกษา วี ซี พี นะ มันจะเป็นลักษณะของการแกว่งฮะ การแกว่งที่ที่บีบตัวแคบครับ จากนั้นก็ระเบิดขึ้นไปข้างบนใช่ไหมและคุณกัจจลาจะรอหน้าเทรดแบบนั้นครับ ซึ่งเขาจะไม่ได้ดูกราฟ day นะครับ ด้วยการที่ day trade นะเขาก็ดูกราฟ ห้า นาทีครับ ดูกราฟ ห้า นาที สิบห้า นาทีครับ แล้วก็พร้อมกับ indicator นะ อี เอ็ม เอ เก้า ครับ กับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ครับ ในการดูครับ แล้วก็ volume ด้วยครับ ดูการบีบตัวของราคาครับนะฮะ และดูการพักตัวครับที่เส้นค่าเฉลี่ย เก้า ครับ เก้า เก้า นาทีครับเนี่ยไม่ใช่หรอก คือถ้าดูกราฟ ห้า นาทีก็เป็น เก้าคูณห้านะฮะ ถ้าเป็นกราฟ สิบห้า ก็ก็เก้าคูณคูณสิบห้านะเป็นลักษณะของ เก้า อี เอ็ม เอ แล้วกัน อี เอ็ม เอ เก้า กับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ ก็ดูการพักตัวนะ แล้วก็ทนรวยด้วยครับ ที่สำคัญคือดู volume ครับ ถ้าราคามันทะลุกรอบที่บีบตัวแคบพร้อม volume นะ เขาเข้าซื้อครับ แล้วก็เน้นหุ้นที่มีสภาพคล่องครับ แล้วก็ position size เพิ่มครับ ในหุ้นที่เป็นผู้ชนะครับ และที่สำคัญคือเรื่องจิตวิทยาเขาก็บอกว่านะ เขาจะไม่สนใจข่าวนะ หลีกเลี่ยงข่าว หลีกเลี่ยงการวิเคราะห์พื้นฐานครับ ดูที่กราฟเท่านั้นครับ เทรดตามกราฟแล้วก็ volume เท่านั้นครับนะฮะ เพื่อทำให้เขานั้นมีการเทรดที่เป็นกลางนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่คุณกัจจลาเอามาใช้ในการเทรดนะ คือเขาผสมผสานนะ ที่เข้ากับจิตวิทยาครับ บูรณาการครับ technical analysis ที่แข็งแกร่งเข้ากับจิตวิทยาที่มีระเบียบวินัยครับ แล้วก็ทำให้เขานั้นได้ผลงานเทรดสม่ำเสมอนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ